ซันมายูโซจากจังหวัดนราธิวาสค่ะ ตำแหน่ง Blue Diamond เดือนละสามแสนค่ะ
สวัสดีครับ มูฮัมหมัดรุสดีโคตรชาดาครับ ตำแหน่ง Blue Diamond ครับ สามแสนบาทต่อเดือนครับ
ที่ตัดสินใจเข้ามาธุรกิจนี้ เพราะว่าชีวิตแต่ก่อนก็คือว่าเจอวิกฤตด้านการเงิน ทั้งๆที่ตัวเองมีงานประจำเป็นครู แต่คำถามคือวันนี้ พอเราทำธุรกิจตัวหนึ่งและไม่ประสบความสำเร็จแล้วติดลบมาด้วย ตอนนั้นก็คือว่าชีวิตติดลบ แล้วกำลังมองหาธุรกิจตัวหนึ่งแล้วก็มาเจอกับธุรกิจเดอะเจม เพราะว่าธุรกิจเดอะเจมลงทุนแค่ครั้งเดียวจบตลอดชีวิตหันมาจากธุรกิจเดอะเจม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
ใช่ครับ ตอนนั้นครอบครัวเจอวิกฤตในด้านเศรษฐกิจครับ ก็เลยหาธุรกิจตัวหนึ่งจนมาเจอธุรกิจเดอะเจม คือเราลงทุนแค่ครั้งเดียวเราสามารถมีผลตอบแทนได้ตลอด ก็เลยมาหันมาทำเดอะเจม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ชีวิตเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ จากที่ว่าแต่ก่อนนั้นเราจะไปไหนชีวิตเราก็ต้องขออนุญาตขอลาแบบนี้ แต่ตอนนี้เข้าสู่มาธุรกิจเดอะเจมก็คือว่ามีอิสระภาพด้านเวลา และก็ด้านการเงินก็คือว่าแต่ก่อนอยากได้อะไรเราก็ต้องเก็บเงิน หรือไม่เราก็ต้องกู้ แต่ธุรกิจนี้เราเราสามารถซื้อเงินสดได้เลย เราสามารถเก็บเงินและสามารถซื้อสดโดยไม่ต้องผ่อนนะคะ
แต่ก่อนก็คือรายจ่ายเราไม่เพียงพอเราจะไปไหนเราจะพาครอบครัวไปเที่ยวหรือว่าเราจะซื้ออะไรปุ๊บก็คือเราต้องคิดก่อน แต่ทุกวันนี้พอเรามาเจอเดอะเจมครับ เปลี่ยนแปลงแล้วก็ตอบโจทย์เราจริงๆครับ ในเรื่องรายได้ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ยึดมาตลอดก็คือว่าเชื่อคนสำเร็จทำตามคนสำเร็จแล้วลุยสุดชีวิตค่ะ
ใช่ครับ วันนี้ครับเราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งครับหนึ่งเราต้องเชื่อในสิ่งที่เราทำก่อนสองครับเราต้องเชื่อมั่นในตัวเองครับแล้วก็ตั้งใจให้ลุยสุดชีวิต ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ทุกคนประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
ตั้งเป้าว่าตัวเองต้องได้เดือนละหกแสนในตำแหน่ง Gold Diamond แน่นอนค่ะ
ใช่ครับ วันนี้ครับทำธุรกิจนี้คือผมมีเป้าหมายอย่างหนึ่ง คุณภาพชีวิตครอบครัวผมต้องดีขึ้นสองครับ ทีมงานที่ตามเรามาเขาต้องประสบความสำเร็จเหมือนเราแน่นอนครับ เพราะเดอะเจมมีระบบส่งต่อที่ชัดเจนครับ